ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดญาณเสนนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ ริมถนนนะครับ ตรงนี้เนื้อย่างไม้ละห้าบาท ขายเฉพาะช่วงเช้านะ แล้วก็หมดเร็วมากเลย ผมเคยแบบประมาณว่าตอนเช้าเนี่ยเคยขับรถผ่านนะครับ แล้วก็บอกคิดว่านะครับว่าจะกลับมานะ ไม่ถึงชั่วโมงครับ เก็บร้านฮะ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ หน้าวัดญาณเสนอยุธยานะครับริมถนนอู่ทองเลยฮะ เปิดขายเฉพาะช่วงเช้าเหรอครับ
ใช่พี่
อืม เอาสักสิบไม้นะครับ มีไม้ละห้าบาทนะครับ มาตั้งร้านประมาณกี่โมงครับผม
หกโมง
หกโมงเช้า
หกโมงครึ่งก็ได้ได้อยู่
อ๋อ หกโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ยังยังทันนะหกโมงครึ่ง นี่เตาสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
เตายังพี่
อ๋อ ยังเนาะ
เหลืออีกหน่อย
เหลืออีกนิดเดียวนะครับเพื่อนครับ อย่าชะล่าใจนะฮะ ถ้าเกิดผ่านมาแล้วนี่รีบจัดนะครับ ผมเอาร้อยหนึ่งเลยก็ได้ครับ เอาร้อยหนึ่งเลย ครับ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยววันมรดกโลกไม่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะจะอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอยู่ตรงไหนครับ มรดกโลก
อยู่ตรงแสงสีเสียงอะพี่
อ๋อ แสงสีเสียงใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ใช่
มรดกโลกนี่คืออยู่แสงสีเสียงนะครับ ช่วงปลายเดือนนี้
ไหนพี่โอ้ย
พี่เอาข้าวเหนียวไหมเอ่ย
ไม่เอาจ้ะ เปิดทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันจันทร์พี่
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ ครับ มาขายเฉพาะช่วงเช้าครับ หกโมงครึ่งประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามาหลังแปดโมงอดนะครับ
อ้ายต้มแซ่บเนื้อพี่ใช่
ต้มแซ่บเนื้อก็มีใช่ไหมฮะ ปกติมีวันไหนครับ
มันบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้องมาลุ้นเอา
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
เนื้อมันทำ
ครับ
ก็เอาเศษมาอะไรก็
อ๋อ เศษเนื้อ
ใช่
อืม
แล้วก็มาใส่ปอดใส่ไส้ใส่ผ้าคีริ้ว
ครับ
นะคะ
ครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับชุดละห้าสิบบาท
นี่ค่ะ
ท่านที่อยากจะลองทานนะครับ ต้องตื่นแต่เช้านะครับประมาณหกโมงครึ่งจนถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะ ถ้ามาแปดโมงเนี่ยผมว่าน่าจะหมดเพราะว่าผมเคยชะล่าใจนะครับผมขับเลยผ่านไปไปเที่ยววัดหน้าพระเมรุแล้วกลับมานะครับเก็บร้านแล้วนะ อ่าอยู่ริมถนนอู่ทองนะฮะ ติดทางเข้าวัดญาณเสนตรงนี้ครับ หยุดทุกวันจันทร์นะ บางวันจะมีต้มแซ่บเนื้อด้วยนะครับ บอกไม่ได้จะมีวันไหนแต่เนื้อย่างนี่มีทุกวันนะปิดเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นครับลองมาทานดูนะครับ ห้าบาทครับ ครับเนื้อย่างนะฮะที่ซื้อมานะครับตอนเช้า ไม้ละห้าบาทนะ บางวันจะมีเป็นต้มแซ่บเนื้อด้วย มีน้ำจิ้มด้วยนะครับนี่ ลองชิมดูนะครับ อร่อยฮะอร่อย อร่อยเลย ไม่น่านะคนเขาแบบไปต่อคิวซื้ออ่ะแล้วก็ ภายในเวลาประมาณสองชั่วโมงอ่ะชั่วโมงสองชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ นี่ครับเนื้อย่างฮะ ซื้อมาแล้วก็ แว้นกลับมานะครับตื่นเช้านะวันนี้ตื่นเช้าตื่นประมาณหกโมงอ่ะแล้วก็ออกจากบ้านหกโมงครึ่งอ่ะ ก็เลยไปร้านนี้แหละผมเคยเห็นเขาขายแล้วผมไปไม่ทันคือไปทันแต่ผมชะล่าใจแล้วผมก็ขับเลยไปไปเที่ยววัดหน้าพระเมรุกลับมาไม่ถึงชั่วโมงนะ เก็บร้านไปแล้ว วันนี้ก็เลยผ่านแล้วก็ ไม่ยอมพลาดแล้วฮะหน้าวัดญาณเสนนะครับ อืม ห้าบาทก็อร่อยได้จริงๆ อืม มันเป็นเศษเนื้อแล้วก็มีเนื้อมีมันด้วย แต่ก็สมราคา นะสมราคาห้าบาทอ่ะ บางทีเดี๋ยวนี้หมูปิ้งอ่ะไม้ขนาดนี้ประมาณนี้ก็สิบบาทแล้วนะ อันนี้เนื้อด้วย แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหอร่อยเลย อืม ดีนะซื้อมาสองชุดชุดละห้าสิบบาทสิบไม้ แต่จะท่านจะซื้อน้อยกว่านี้ก็ได้นะขายไม้ละห้าบาท ดีซื้อมาสองชุดเนี่ยถ้าเกิดซื้อมาชุดเดียวก็เสียใจอีกเพราะว่าไม่ค่อยได้ตื่นเช้า อืมเยิ้มๆเลยเนี่ยอืม อืม ถูกใจสายเนื้อครับลองทานดูนะ ท่านที่มาเที่ยวอยุธยานะครับแล้วก็มาพักที่อยุธยาถ้าเกิดตื่นเช้า แล้วที่พักท่านไม่มีอาหารเช้าเนี่ยลอง ขับรถนะครับ ไปตามถนนอู่ทอง นะตั้งแต่โซน หน้า วังจันทร์เกษมตรงนั้นถ้าเกิดว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีตลาดนัด นะแล้วก็ขับเรื่อยมาจนถึงตลาดหัวรอนะฮะตลาดหัวรอเสร็จปุ๊บก็โค้งไปก็เจอร้านโจ๊กนะครับขับเลยไปหนึ่งสองข้างทางมีอาหารเยอะมาก นะลองรับประทานดูนะครับอันนี้เป็นเพียงเนื้อย่างร้านหนึ่งนะที่ ผมอ่ะเคยพลาดที่จะได้ทานนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ทานเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยตื่นเช้าขับมอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บเห็นร้านกำลังย่างกันอยู่ผมก็เลยสั่งเลยสั่งมาสองชุดชุดละห้าสิบบาท นะไม้ละห้าบาทนะลองทานดูครับสำหรับสายเนื้อน่าจะถูกใจครับ